เข้าไปสิ ไม่ใช่มึงแน่ๆ โอ้ยเหี้ยซามูไรกากาก มึงยังอยู่อีกเหรอ ชิบหาย งั้นเราไปเล่นเป้าหมายต่อไปกันดีกว่า นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่ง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  run away run away run away let's go พ่อมึงไม่ใช่ตรงนี้ เร็ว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  let's go let's go let's go fuck that พี ซี ไม่มีใครเห็นใช่ไหมพลิกล็อกปุ๊บ เร็ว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 ช่วงนี้ต้องหาทางครับ ไม่ใช่ทางนี้ เฮ้ย อย่าไปทางนั้นดิ แล้วกูต้องไปทางไหนฟ้า ตอนนั้นจำได้ว่าไปทางแถวนี้นี่ว่า ทางไปทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปทางนี้ พ่อมึงนี่มันทางออก ทางนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ ทางนี้แน่ๆ ทางนี้แน่ๆ ใช่ด้วยเว้ย ลากศพใครไปไหนน่ะ พ่อมึงไม่เกี่ยวตรงนี้เลย ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ครับ แต่เราใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับ มันใกล้จะถึงที่หมายแล้ววะนะ ประตูด้านนี้ปะวะเนี่ย ไม่ใช่ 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 อย่าทะลึ่งไปเล่นตรงนั้นนะครับ ระดับ professional ตลอดเราเนี่ย ทางไหนฟ้า นี่เปล่า ไม่ใช่นี่มันครัว อาจจะเป็นชั้นสองนะฮะ หรือชั้นล่างก็เป็นได้ ไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆ จำได้ จำได้ ตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องไปอีกทีนึงนะฮะ เพื่อไปเอาตัว Agent สี่สิบเจ็ด Again เอ้ย we get seven four อุ้ยแหลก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  แหลกซ่า อุ้ยแหลกแหลกครับแหลก เฮ้ย มึงคือใคร
Hey, buddy.
อ๋อ ไอ้นี่ นี่เองนี่ฮะ
You seen any of the docs around?
นี่คือเป้า หมายของเรานะฮะ
I usually
ใช่ ห้อง ห้องที่มีคำว่าตัวดีผมจำได้ ด่วนเลย ด่วนเลย เดี๋ยวไปตู้ที่ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ แหลกจัด เฮ้ย เร็วๆ มันกำลังจะมาแล้ว ไม่เกี่ยวกับกูไปแล้ว let's go let's go เฮ้ย ไปแล้ว มันยังไม่เห็น มันยังไม่เห็น วิ่งสู้ฟัด เสร็จไปแล้วสองคนนะฮะ อีกคนหนึ่งคือไอ้นักกล้ามนะ ที่มันอยู่ตรงแถวนั้น let's go เลย ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้ออุ้ยเหี้ยตกใจหมด อืมไอ้เหี้ย ตุ้มไก่หลับไป ก็เป็นได้นะ เฮ้ยนี่ไงมันมันเอาแล้วมันเอาแล้ว มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วศพที่สามมันก็คือมึงนั่นแหละ ช่วงนี้ต้องรีบหน่อยฮะ ขอทีนึงเถอะ ไม่เกี่ยวกูแล้วไปแล้วปึ๊บ วิ่งสู้ฟัดห้า เฮ้ยสวัสดี ครบแล้วครับสามคน ที่จริงมันจะต้องเอาไอ้นั่นไปทับนะฮะ แต่ไม่เป็นไร I don't care เฮ้ยเร็วๆวิ่ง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  What What happened What happened เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ้โห ตอนนี้หัวเราร้อนแรงเราเป็นบริเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ มันเอามาเริ่มสงสัยกูละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โห กูหลงทางเย้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูหลงทาง ไอ้สัสทำไงดีวะ ทำไงดีวะ ไอ้สัสเฮ้ยสวัสดีพยาบาลไปเอาของกูคืนมาดีไหมโอ้ไม่ไป โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไอ้สัสเจ็ดปัด เอาละเอาละ เมื่อเราฆ่าสามคนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ได้เวลาไปหาอาเจนต์สี่สิบเจ็ด ของเรากันแล้วนะฮะ Let's go ตืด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 ชิบหายแหลกตัด เฮ้ยไม่มีใครเห็นใช่ไหม พ่อมึงตายเดี๋ยวเรารีบล็อกเร็ว ปึ๊บเร็วมากครับ นี่ถ้าผมจะไม่ผิดนะตอนนี้ หูเว้ยเลย ตอนนั้นผมประมาทไปนิดนึงฮะ อุ้ยเหี้ยพยาบาลไอสัตว์พยาบาลห้องสูบบุหรี่ไอสัตว์นี่ เรายังไม่เป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะตอนนี้ เชี่ยไม่มีคีย์การ์ด แม่งตายเหอะ เครียดแล้วครับ ถ้าเกิดตายนี่คือซวยเลยนะครับ คือต้องเริ่มใหม่นะฮะ ฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆมากเลย จังหวะนี้ หลบหลบหลบ สวัสดีครับ ตายซะเถอะมึงไปไก่หลับไป ขอคีย์การ์ดหน่อย ขอคีย์การ์ดหน่อย ไม่มีคีย์การ์ดอะ steal videotape ด้วยปุ๊บ เล่นเร็วๆเลยครับ Let's go let's go ไปไปไปปื๊ดดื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 ดคือตรงนี้ต้องเร็วมากเลยฮะ เดี๋ยว ทุกท่าน ตรงนี้เร็วจัดอะเสร็จแน่ ชิบหายละเดี๋ยว เรารอให้ไอพ่อมึงตายเหี้ยนี้จะชาวล็อกละเชี่ยแล้ว พรุ่งนี้มาสตันกันสู้เราไม่ได้หรอกครับ ช่วงนี้ต้องปั่นอะจริงๆปั่นมาก เดี๋ยวพ่อมึงไปปีนเสาทำเหี้ยอะไรเรารีบไปเปลี่ยนชุดด่วนเลยครับ ก่อนที่พวกนางพวกนี้มันจะมานะฮะ เฮ้ย เปลี่ยนเป็นออดรี เป็นพวกสตันกันแท้ๆคิดจะมาสู้กับปืนงั้นหรือ มันไม่ได้หรอกนะ มันไม่ได้หรอกนะ <laughs> ให้เร็วกว่าดี เฮ้ยโหมึงท้องมากเลยเนี่ย
You.
เยอะ
I should have known.
มึงใช่ไหม
Sedating me.
ที่ไปย้อมพลอยทอง ไอ้สัสกูย้อมหมอยทองแล้วมันผิดหรือยังไงฮะ
Psychotropics. The things they've done.
ผิดสิ มึงถึงได้อยู่ในโรงพยาบาลนี่ไงเล่าเพราะมึงย้อมหมอย ทองมีที่ไหนเขา
They'd send you to clean up my mess.
ย้อมกัน ที่กูย้อมได้นะ เพราะกูใช้สารในนี้
This is the guy. Here.
มึงเห็นไหม
I'm getting you out of here.
They'll never let me out alive.
ตาแม่ กองเนี่ย
I know.
กูรู้งั้นมึงจงรับน้ำเยี่ยนจากสวรรค์ไปซะเถอะ เดี๋ยวมึงก็ได้ตายจริงๆแล้วนี่คือยานี่นะฮะ แกล้งตายนะฮะ เป็นไง เก็บไหม ลงไปนอนให้เรียบร้อยนะ เด็กดี อ่า
Identity obtained.
นะครับ
Executing rest of assignment.
ตอนนี้มันก็กำลังคุยกับ
Splendid, forty-seven.
Spectrum สี่สิบเจ็ด
It might interest you to know the following. A sudden shift in the delicate power balance of the New York families. Two low-level contracts just came in.
New York Family
In addition to your primary target,
ดูครับ โอ้ โห แสบตามาก เลยหัวมัน
two members of the same group are currently staying at the facility.
แสบมาก
Terminating either will result in a fifty thousand dollar bonus per head. It's entirely up to you.
Understood.
Understood.
มัน understood แล้วครับ ทีนี้เราก็ได้เวลาเพ่น ชิบหายแล้วกูจะเพ่นยังไงเนี่ย ได้เวลาวิ่งแล้วฮะ ตอนนี้ งามหน้าแล้วไง เอ้า เหี้ย ใครได้เฉยเลย เฮ้ย คีย์การ์ด ปึ๊บ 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 เพนละกู สี่สิบเจ็ด ทีนี้เนียนนะครับ เนียน ทำเนียนเหมือนเรียนมานะฮะ อย่าลืม สเต็ปของเราคติสอนใจ ทำเนียนเหมือนเรียนมา แล้วเกือบจะถูกจับได้หลายรอบ แต่ก็ไม่ถูกจับได้นะฮะ เพราะความเก่งของท่านอากิระหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เออ สวัสดี ชิบหายแม่งเห็นกูแล้ว ที่เหลือเราก็รอนะฮะ เราไปนั่งรอแถวๆมุมตึกก็ได้ คือมันต้องรอนะฮะตรงนี้ หรือจะนั่งปีนไปพ่อมึง มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ไปนั่งนอนหลับอยู่ที่เตียงนะฮะ เตียงมันพ่อมึงดิ นี่ตรงนี้ เออ เราก็รอ แล้วทีนี้มันก็จะมีรูปครับ อืม ภารกิจมันง่ายเหลือเกินอะนะ ไอ้ชิ้นนี้แม่งหน้าตาแม่งไม่มีสิวเลยเสิร์ช หูหน้าตบมากแปะ หัวดังลั่น เฮ้ยดูรูหูดิ มีขี้หูเปล่า โอ้นะฮะ มึงสลักบาร์โค้ดว่าสี่สิบเจ็ดป่ะเนี่ย นะนะครับ เดี๋ยวลอง ที่เราลอยฮะ รออย่างเดียว รอฉันรอเธออยู่ รอเบเกอร์เธออยู่ที่ไหน เมื่อไหร่แม่งจะส่งศพเสร็จทีวะ กูจะได้รีบๆกลับไปพ่อมึงตำรวจมาแล้ว เนียนเนียนเนียนเหมือนเรียนมา เนี่ยเนี่ย มองเหี้ยอะไรของมึง มึงไม่ต้องสนใจกู กูเป็นคนหัวแม่งอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีปัญหาไอ้สัส เฮ้ย โดด เสร็จแล้ว ศพเสร็จแล้ว พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เอ้ยโย่ what's up dude เออ ไม่ต้องสนใจหรอกครับ ผมแค่จะมาแฟบในห้องนี้เฉยๆ โอ้โห มีเตียงสองเตียงให้ผมเลยขอบใจมาก เรารอครับ รอรออย่างเดียว เสร็จกูแน่ กูไม่อยากฆ่าใคร แต่อย่าให้กูต้องฆ่ามึง เถอะนะ นะจ๊ะ ปิดประตูดีสัส เออ ดีมาก รีไว ตื่นได้แล้วหัวเม่ง แล้วก็เม่งเหมือนกันนะฮะ เอ้ย ไปหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันหัวทองไม่ใช่เหรอ เร็วดิเร็วเร็วมึงจะรอพ่อมายิงมึงหรือไง เย้ภารกิจหมดแล้วเสร็จหมดเลยครับ complete มานี่มึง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 จะมึงจะมึงจะมึงจะรีบมาไหมไอสัตว์มึงจะรอพ่อมึงมายิงหัวมึงเหรอไอเหี้ยหัวทองไอเหี้ยหมอยนี่กอ มึงรีบมาเด้พ่อมึงตายไอสัตว์นี่กูไปแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรายการนี้และอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือคอมเมนต์ด้านล่างถ้าเกิดอยากให้ผม cast เกมอะไรหรือ ว่าเกมนี้ cast สนุกก็มาเลยครับวันนี้ Moe Cafe ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ